อนุทินได้รับรายงานแล้วผู้ป่วยติดเตียงเสียชีวิตที่จังหวัดนครพนมไม่ได้เกิดจากการถูกตัดไฟพร้อมสั่งผู้ว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทำรายงานส่งกลับมาอย่างละเอียดนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะกล่าวถึงกรณีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดนครพนมได้ดำเนินการตัดไฟฟ้าของบ้านของกลุ่มผู้เปราะบางแห่งหนึ่งจนทำให้ผู้ป่วยติดเตียงที่กำลังใช้เครื่องช่วยหายใจเสียชีวิตและทำให้เกิดกระแสดราม่าขึ้นว่าเรื่องของการเสียชีวิตเป็นเรื่องหนึ่งที่ทุกคนเสียใจแต่ต้องดูก่อนว่าเหตุเกิดขึ้นจากการที่ถูกตัดไฟหรือไม่ซึ่งต้องแยกแยะเป็นเรื่องๆเพราะหากมีการจ่ายค่าไฟเจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการตัดไฟได้นายอนุทินกล่าวค่ะว่าตนได้สั่งการให้ผู้ว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทำรายงานโดยละเอียดส่งมาให้ตนอีกครั้งซึ่งเบื้องต้นได้รับการยืนยันแล้วค่ะว่าไม่ได้เสียชีวิตจากการถูกตัดไฟเพราะไฟถูกตัดไปประมาณ1ชั่วโมงพอทราบเรื่องว่ามีเหตุจำเป็นต้องใช้ไฟและมีคนไปจ่ายค่าไฟเจ้าหน้าที่ก็กลับไปดำเนินการต่อไฟให้ส่วนที่มีการระบุว่าเครื่องช่วยหายใจจำเป็นต้องใช้ไฟฟ้าเท่านั้นนายอนุทินตอบว่าตอนนี้มีแต่เขาบอกแต่ดีที่สุดคือต้องไปสืบหาความจริงก่อนค่ะและระเบียบราชการอะไรทุกอย่างก็ต้องมีอยู่นอกจากนี้นายอนุทินชาญวีรกูลยังกล่าวถึงการนัดพูดคุยกับพรรคร่วมรัฐบาลเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญว่ายังไม่ได้มีการนัดหมายและขณะนี้นายกรัฐมนตรีก็เดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่ต่างประเทศจึงยังไม่มีกำหนดการว่าจะนัดพูดคุยกันเมื่อใดเพราะเรามีเรื่องที่ต้องแก้ไขให้กับประชาชนซึ่งสำคัญกว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างจังหวัดเชียงใหม่ค่ะที่ตอนนี้มีฝนตกหนักมีสถานการณ์น้ำหลากเข้ามาอีกจึงต้องเร่งเข้าไปแก้ไขปัญหาให้ประชาชนก่อนพร้อมย้ำค่ะว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่ยังอยู่ในพื้นที่ทุกจุดมีแต่ระดมเพิ่มเข้าไปซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะนายอรสินสัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยก็ได้มีการแต่งตั้งข้าราชการหลายตำแหน่งทั้งนายโชตินรินทร์เกิดสมรองปลัดกระทรวงมหาดไทยที่ไปเป็นรักษาการรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนอกจากนั้นยังได้มีการแต่งตั้งรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเพิ่มอีก3ท่านรวมทั้งหมดเป็น4ท่านค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้จังหวัดเชียงรายมีครบทีมแล้วต่อกันที่ขบวนรถเคลื่อนศพครูและนักเรียนเหยื่อไฟไหม้รถบัสถึงโรงเรียนวัดเขาพระยาแล้วสวดอภิธรรมคืนนี้คืนแรกวันนี้ค่ะขบวนรถของครอบครัวและญาติพร้อมกับร่างของผู้เสียชีวิตจากเหตุไฟไหม้รถบัสทัศนศึกษานายบินบรรลือฤทธิ์พร้อมเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูทยอยนำร่างของนักเรียนและครูค่ะเดินทางมาถึงที่โรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆรามครบแล้วทั้ง23ร่างโดยได้บรรจุศพลงในโรงเย็นจำนวน23โลงที่เตรียมเอาไว้ภายในอาคารอเนกประสงค์ของโรงเรียนและมีการประดับตกแต่งสถานที่เป็นสีขาวดำท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความโศกเศร้าของญาติและประชาชนที่มาช่วยงานค่ะบินบรรลือฤทธิ์ได้เปิดเผยว่าครั้งนี้เป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของจังหวัดอุทัยธานีตนนั้นจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเมื่อรับปากน้องแล้วว่าจะมาส่งน้องให้ถึงที่ตนและทีมงานมูลนิธิร่วมกตัญญูทุกคนพร้อมใจที่จะมาส่งน้องสู่อ้อมกอดของพ่อแม่และญาติพี่น้องค่ะด้านผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีเปิดเผยว่า หลังจากได้ตกลงกับทางผู้ปกครองของเด็กนักเรียนทุกๆคนแล้วก็ได้มีการจัดเตรียมสถานที่ตรงนี้เพื่อให้เกิดความพร้อมให้มากที่สุดเพื่อที่จะรองรับพิธีการต่างๆส่วนกำหนดการการสวดอภิธรรมนั้นในเบื้องต้นก็ได้มีการดูให้เกิดความเรียบร้อยและให้เกิดข้อผิดพลาดให้น้อยที่สุดโดยในวันนี้ค่ะก็จะมีการสวดเป็นวันแรกยาวไปถึง5วันและในวันที่8ตุลาคมก็จะมีพิธีราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษกรมขนส่งทางบกสั่งเด้งหัวหน้าฝ่ายและนายช่างตรวจสอบสภาพรถเซ่นเพลิงไหม้รถบัสพร้อมตั้งคณะกรรมการตรวจสอบอธิบดีกรมการขนส่งทางบกค่ะเปิดเผยถึงกรณีรถบัสนำนักเรียนไปทัศนศึกษาประสบอุบัติเหตุเพลิงไหม้บริเวณใกล้ทางแยกต่างระดับอนุสรณ์สถานถนนวิภาวดีรังสิตจังหวัดปทุมธานีว่าซึ่งส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมากโดยนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและนายสุรพงษ์ปิยโชครัฐมนตรีช่วยได้สั่งการให้กรมการขนส่งทางบกเร่งดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงและดำเนินการตามมาตรฐานด้านความปลอดภัยโดยป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำล่าสุดค่ะกรมขนส่งทางบกได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงในกรณีดังกล่าวโดยสั่งการให้ข้าราชการจำนวน2นายตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายและนายช่างตรวจสอบสภาพรถชำนาญงานฝ่ายตรวจสภาพรถสำนักงานขนส่งจังหวัดสิงห์บุรีค่ะไปช่วยราชการณกรมขนส่งทางบกเพื่อให้การสอบสวนข้อเท็จจริงเป็นไปด้วยความเรียบร้อยหากพบว่ามีการกระทำความผิดกรมขนส่งทางบกค่ะจะดำเนินการทางวินัยขั้นสูงสุดปิดท้ายกันที่พาณิชย์ตรวจสอบผักสดย้ำกินเจปีนี้ราคาไม่แพงหลายชนิดลดลงนายพิชัยนริพพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะได้สั่งการให้กรมการค้าภายในลงพื้นที่ตรวจสอบสินค้าผักสดเพื่อดูแลสถานการณ์ด้านปริมาณและราคาเนื่องจากกำลังเข้าสู่ช่วงเทศกาลกินเจและมีความเป็นห่วงพี่น้องประชาชนที่กินเจและบริโภคผักสดซึ่งเป็นหนึ่งในสินค้าที่เป็นที่ต้องการจะไม่เพียงพอจึงได้ลงพื้นที่ตรวจสอบตลาดส่งค้าปลีกที่สำคัญทั้งนี้ผลการตรวจสอบค่ะพบว่าผักส่วนใหญ่โดยเฉพาะผักที่ใช้ในเทศกาลกินเจราคาไม่ได้เปลี่ยนแปลงมาจากปีที่แล้วในทางกลับกันมีหลายรายการปรับตัวลดลงแต่ก็ยอมรับค่ะว่ามีผักบางประเภทที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาอุทกภัยทำให้มีราคาปรับตัวขึ้นสูงเล็กน้อยนั่นก็คือกะหล่ำปีและผักกาดขาวซึ่งจะอยู่แค่2ชนิดนี้เท่านั้นเพราะพื้นที่เพาะปลูกส่วนใหญ่ค่ะจะอยู่ที่พื้นที่ภาคเหนือทางนี้ขอยืนยันว่าผักทุกรายการมีเพียงพอรองรับปริมาณความต้องการของพี่น้องประชาชนที่จะมีมากขึ้นสามารถเลือกซื้อผักไปบริโภคได้อย่างสบายใจเพราะปีนี้ราคาไม่แพงค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก INN Breaking News